สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชุพามารับประทานเมนูแซ่บๆเด็ดๆ ยำรวมมิตร ดูนะคะ มีลูกชิ้น มีแหนม รสแซ่บๆ เปรี้ยวๆ จัดจ้าน อร่อยๆ เข้มข้น ยำรวมมิตร น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ เห็นเมนูในการยำ จากนั้นครูชุก็จะพามาชมปลาร้าหลนทรงเครื่อง อร่อยอร่อยนะคะ ปลาร้าหลน ปลาร้าหลนทรงเครื่อง นัวนัวนัวนี่นะคะ นัวเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ปลาร้าหลนแซ่บๆ อร่อยอร่อยเลยนะคะ จากสูตรชาววัง นี่นะคะ รับประทานได้นะคะ แซ่บๆ อร่อยอร่อย กลมกล่อมนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นี่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เราก็ทานกับผัก โอ้โห ผักนะคะ มีใบมะม่วง มีกระถิน มีถั่ว มีนะคะ ผักสดๆ ผักกาด แซ่บๆ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย เมนูจานเด็ดวันนี้ครูชุพามารับประทาน ปลาร้าหลน ยำรวมมิตร ยำรวมมิตรของอร่อยอร่อยแซ่บๆ แล้วก็มีอะไรบ้าง มีลูกชิ้น มีแหนม มีหมูยอ นะ รสชาติอร่อยอร่อย เมนู นะคะ จะอร่อยขนาดไหน มาชมกับครูชุได้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ เมนูจานเด็ดของครูชุ รับประทานง่ายๆ น้ำลายกลืนข้าว น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมคะ กับผักสดๆ มีมะม่วง นี่นะคะ อันนี้ก็ผักของเราเองเลยนะคะ กระถินก็ริมรั้วข้างบ้านนะคะ ถั่วก็ปลูกไว้เองนะคะ ผักกาดนะคะ นี่นะคะ หืม จะแซ่บๆขนาดไหน กับปลาร้าทรงเครื่อง หรือเขาเรียกว่าปลาร้าหลน ปลาร้าหลนทรงเครื่อง อร่อยนะคะ แซ่บๆมากๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ จะอร่อยมากๆขนาดไหนนะคะ วันนี้ครูชุก็พามารับประทานนะคะ ง่ายๆ กับเมนูจานเด็ดรสแซ่บๆ อร่อยๆ นะคะ ทานด้วยกันเลยนะคะ น้ำลายไหลยั่วๆยั่วๆใช่ไหมคะ นี่นะคะ แหนมนะคะ กับลูกชิ้น ยำนะคะ ยำรวมมิตรนะคะ ทานคู่กับปลาร้าหลนจะอร่อยขนาดไหน เมนูจานเด็ดในวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมและก็รับประทานกันนะคะ กับเมนูรสแซ่บๆ อร่อยๆ นี่นะคะ นะคะ นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปต่อไปครูชุจะพาไปทานอาหารที่ไหนนะคะ เชิญชมกันต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หิวแล้วใช่ไหมคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ